แต่ไม่ใช่ตอนนี้ยังผ่านด่าน เหี้ย
โอ้ย
จ้า
เฮียนี่
ไอ้ดีจีแซงฟรี
มันยิงกูฟรีด้วย ไอ้เหี้ย
ตอนเลยตอน
ด่ามันทั้งนั้นเลยเนี่ยด่ามันชัดๆเลยเนี่ย
เดี๋ยว ไปแล้ว
โอ้โห เฮ้ย
หลัง
โอ้ยตายเลย เฮีย
เด้งเด้งลูกไฟไปแล้ว ไอ้เหี้ยเฮ้ยลูกไฟแตกเลย ไอ้เหี้ยทำไปกับฉัน
อืม
ไอ้เหี้ยไปกันลูกไฟได้ไอ้เหี้ยแหละ
ถ้ากดทันนั้นนะถ้ากดทัน
เหี้ยแล้วก็ยิงอะไรนักหนาวะ โอ้ย ลูกหลบ อืมอืมอืม เชี่ยมันรับกันไหนอ่ะ เหี้ย
เหี้ยไม่เคยไม่น่ากันน้อยอยู่
เอ้า
อือ เหี้ยเฮ้ยหลบ
ลงมาลงมา กูลองล่างได้ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะ
เออมันซ้อนเลย
ไอ้มึงไอ้สะท้อนกูได้เออ
สะท้อน สะท้อนได้ด้วย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่งเจ๋งเลย
ไปผ่านแล้วผ่านแล้ว
เอาดิ เฮ้ย โอ้ยสะท้อนไม่ได้แล้ว
สี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดน
เหี้ยนี่ วิ่งไม่ทำอะไรกูไม่ได้แล้ว
เหี้ย อืม
ถ้าเราเป็นผู้ชนะอิสระ เอ้า สู้มัน
ไอ้เหี้ยได้ยิงรัวเลยยิงไม่โดนยิงรัว
แข่งกันเหรอดิจริง เอันนี้ ไอ้เหี้ย
เลย
รอจังหวะอยู่
โอ้ย
อืม
อือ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 
โอ้
ไปเลยอื้อ เอาเหรอเก๋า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 
โอ้ยโอ้โห กดโดยนะมึงไง
โอ้ยเย้ยอย่าสั่นรอบสั่นหลังกู
มาแล้ว ด่านนี้มันเล่นยากว่ะ
เอาดิ
โอ้ย
เอาโดนดิ
อืมล่วงไปมึงแก
เหี้ย
ลงไป
มาดิมาดิเข้ามาเคาะรอเลย
ที่ลงดักเหี้ยแล้ว เหี้ย
โอ้ย
ขอเรา
ตั้งโลเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย
เฮียโอ้ยโอ้ย
เองนะมึงไง
เอ้ยตายเลย นี่ก็ไม่ไหวกันแล้ว โอ้
ว่ากันนะมึงอะ
อืม
ไม่ขึ้นบนนาทีที่พวก
การปาดคือ ขอโลเฮีย พอเข้าหาเรียกมา
ใช่
โอ้ย
โอ้โห
ตายเลย
ดีกว่ามีข่าวอ่ะเนาะคอได้ไหม
เอาลงไปแล้วจัดการดิ เอามึงเหงอมาเออ
อืมปล่อยลงไปเลยเด้ง
เอา อันนี้เออ
อืมเด้ง
ทำอะไรนะผู้ชมเลยมันทำอะไร เฮ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยจริงเลย
เหี้ย ปุ๊บปุ๊บ อืม ปุ๊บปุ๊บอืม
นานจังเลยอ่ะ
อืมเด้ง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  เอาอยู่ข้างกูเองเหรอ เหี้ยปุ๊บหลบ
อื ม
หลบ
โอ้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 
แล้วก็ตีกัน
อ้าว
เหี้ย
อืมอืม
ข้างก็ตกข้าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ที่มันจะกดอันนั้นที่มันจะกดอันนั้น จะตายแล้ว
อ้าวตายแล้วอ่าหวัดดีดิ
น่ากลัว
หวัดดีวะ
ด่านนี้มันเหี้ยจริงเลย
ใช่ โดยเฉพาะอีนั่นน่ะ
อืม เหี้ย
มาดิ จริงๆก็มาโอ้ย
ท่าไล่ท่าไล่เป็นโคตรเหี้ยเลย
โอ้โหที่ไม่ทันเต็มหน้าหมดอ่ะ
ดูท่าไล่ไป
<laughs> มันจะมีบอยอ่ะ โอ้ยตายเลย โอ้ย พอละมั้ง
อย่าไป